นายไตรรัตน์วิริยะสิริกุลรักษาการแทนเลขาธิการกสทช เปิดเผยในวันที่ 22 พฤศจิกายนว่า หลังจากที่เมื่อวานนี้ได้รับหนังสือจากสมาคมทีวีดิจิตอลกสทช ที่ได้หารือกับกกท ในประเด็นข้อสงสัยต่างๆ และได้ขอความร่วมมือกับทรูให้คืนโควต้าถ่ายทอดสดฟุตบอล 2022 ในรอบ 16 ทีมสุดท้ายกลับมาให้กกท เพื่อนำมาจัดสรรให้กับทีวีดิจิตอลถ่ายทอดสดแบบคู่ขนาน ซึ่งทรูไม่ขัดข้องและทางกสทช ได้แจ้งสมาคมทีวีดิจิตอลซึ่งทางสมาคมก็พอใจกับข้อสรุปนี้ ส่วนจะเป็นรอบใดบ้างคู่ใดบ้างจะจัดสรรอย่างไร ในส่วนนี้ก็จะเป็นหน้าที่ของกกทที่จะต้องดำเนินรับผิดชอบต่อไป ส่วนประเด็นที่ทรูยื่นเรื่องถึงกสทช เพื่อขออนุญาตถ่ายทอดสดฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายเป็นระบบ HD แทน SD นั้น รักษาเลขาธิการกสทช ก็ระบุว่า ส่วนตัวทราบเรื่องนี้แล้วแต่ยังไม่เห็นเอกสาร ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ยาก แต่อย่างไรก็ตามจะต้องรอมติที่ประชุมบอร์ดกสทช พิจารณาอย่างละเอียด โดยคาดว่าจะเสนอเข้าที่ประชุมในวันพุธนี้อีกครั้ง